สวัสดีครับ สายล่าครับผม นกเขาเข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับผม ภาพคือมัวๆ เนี่ย สวัสดีครับ สายล่าครับผม สวัสดีทุกๆ ท่านที่รับชมนะครับเนาะ สวัสดีทั้ง สปป.ลาว นำครับผม สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนาครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่รับชมช่องสายล่าครับผม นี่สายล่าได้เอานกมาขึ้นครับ นกเข้าแล้ว เข้าแล้วครับผม อยู่หน้าเพนียดครับผม โอ้ย คนก็ย่างไปบาดนี้ ตาย นี่บัด นกเขาได้นั่น ฮะ ตายบาดนี้ นกเขาแล้ว เข้ามาทางพี้ก็ได้พ่อใหญ่ คนแถวใด นั่น เห็นคนก็สิออกเลยบัดนี้ เรียบร้อย โอ้ย คนย่างมาครับผม พู้น ปกติไปหาหน่อไม้ไปจัก ส่องเบิ่งหยังล่ะบัดนี้ ข่อยต่อนกอยู่ห้วย โอ้ย นกข่อยกำลังเข้ากันอยู่ เรียบร้อย พ่อใหญ่บัตร ไปเอามา นกหยังอะ ไปเอามา ไปเอามา โอ้ย ไปเอามา ไปเอามา จักถืกนกหยังเด้อครับเด้อ คู่ใหญ่เลย ง่ายมองครับผม ตอนเช้าๆ ผมมาใส่อยู่ทางหลังผมครับ เป็นชั่วโมงหมดละ ภาพก็บ่ชัดดอกเด้อครับ มันไกลนะครับ นะ ให้เอฟซีเพิ่นเอาลงมาแล้วครับ เซียนรุ่นเก่าเพิ่น แม่นนกหยังน้อมันน้อ ผมก็บ่ได้แนมว่านกหยังโดดใส่ ครับ เอาลงมาแล้วครับ นกคอละมั่งมันมุนครับผม เอา นกหยัง นะครับผม ถือมาแล้ว ยิ้มมาเลย นกเขาเหรอครับ แน่มึงส่งอะ เอาครับผม แต่มัน เอ้ย
ดูผลงานครับ
โอ้ งามงามอยู่เด้อล่ะ กล้องก็บ่ค่อยอยากโฟกัส ว้า ขาสั่นใหญ่ดีตัวละพยาบาล เอาไปวางดากรถก็ได้ไป ไปวางดากรถ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว
ข่อยว่าแล้ว ย้ายต้นแป๊บเดียวหนึ่ง มาถ่าอยู่ต้นนี่บักโดนหนึ่ง ปลดเอาวางไว้ เอา กดลง เอากดอันเลย ถอดสลักก็ได้ เนียนแต่เด้ เออ โอ้ย ถ้าไปใส่หม่องหันก็เสร็จบุญรอดแต่โดนแล้วเนาะ ข่อยเห็น ข่อยย่างไปนั่น ข่อยเห็นบินออกสี่ห้าโตพุ้นเด้ อยู่หั่นน่ะ
เออ คือจั่งสิเสียงน้อยแท้วะ
จักบ่ได้ยินเสียง ก็ข่อยเอาขึ้นปั๊บปุ๊บ ข่อยก็หันหลัง มันก็คู่เลยแหม
เออ
มันก็ บุญรอดก็คู่เลยบัดนี้ บุญรอดคู่แล้ว ข่อยก็บ่ฮู้ได้ว่านกมา ข่อยกำลังมาตั้งกล้องแหม
สวยๆ ครับ
แล้วละเบิ่งขาเบิ่งแข้ง เบิ่งมีหมกซับหมกซับนำเขาบ่ล่ะ เบิ่งแนวใด
ดูเป็นครับ
เออ เป็น ถอดปีกไว้ก่อน
เดี๋ยว ใจเย็น ไม่สิบ่ ขอเอาซะบ่เนี่ย
ฮะ เอ้ย แข้ง
โอ้ย แข้งขา สุดยอดเลย
เอาเบิ่งไกลๆ ดู เห็นไหม อู้น ตัวที่ต้องการคันโกโก้อยู่
เออ
เข้าท่า นับเบิ่ง เออ จักเส้น
12
12 เป๊ะพอดีว่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ตัวแม่ตัวเถิก ห่างบ่
หม่องใดคือบ่มี
ว่ามาสร้างว่าบ่มีตะเกียบสิแม่นนกบ่
จับเบิ่งดู
เฮ้
จับบ่เห็นว่ะ
เดี๋ยว
ที่จัด
เออ ที่ตัวเถิก ที่อยู่ ลงเทิงแหม ของแหลมๆ ตัวนอสองอันน่ะ ที่ตัวเถิก แข็งอยู่เด้ แข็งทั้งสองเลย เอ้ย นก 1 ปีบ่นี่
บ่รู้
แต่ว่าดำดีเนาะ นี่แหละครับ ผมมาแต่เช้าผมใส่ตัวนี้ นี่ อุ้มคางเนี่ย ตอหม้อเนี่ย บัดนี้ผมมาย้ายใส่แป๊บเดียว บ่พอฮอด 10 นาที เรียบร้อยครับผม นี่ถุงเพกระแยงข้างในน่ะ
ปีกบาดเลย
ปีกบาดแล้ว อันตะข่ายข่อยมันหน่อย สาย PE มันหน่อย เอาไปขึ้นหม่องเก่าอีกบ่เหรอ
ได้คือกัน แต่ว่าอยากได้ตัวเนี้ยบัดนี้
ตัวนี้ได้บินออกมาพี้ไปแห้ง
ฮะ
มันบินออกมาพี้ไปแห้ง
บินออกมาแต่ไส
เจ้าย่างเข้าไปมันบินออกมาพุ้น บ่แม่นบ่
บ่ละ
เอาใส่ถุง ใส่ถุงน่ะ เอาใส่ถุง เออ
ว่าได้ดีวะ
ฮะ
งานเอาก็ได้ดิ
เอาไปอ่างก่อน ถุงผมอยู่หั่นแหละ ให้ ตะเกียบแข็งดีเนาะ สองข้างเลย หมานแล้ว ถ้าย้ายหม่องมันก็หมานแต่โดนแล้วน่ะ มานั่งถ่าเอานกเก๋าเกมเนาะ เลยบ่ได้ เอายกปัวเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย แจ๋ว
ของแท้ครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
กดแชร์ได้ไหม